ค่ะ ไปคุณสะอิ้งค่ะ จากสุพรรณบุรี คุณสะอิ้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณสะอิ้งมีปัญหาเรื่องอะไรคะ
พี่อยากสอบถามที่ว่าทางรัฐจะช่วยคนที่เป็นโควิดนะคะช่วยเหลือค่าข้าวคนละ 1,500 ช่วงที่เป็นนะคะ
อืม
อืม
แต่ทีนี้มันก็ผ่าน3 เดือนแล้วค่ะแต่ยังไม่ได้ตังค์
อ่า
เขาก็ไม่ได้จ่ายตังค์นะพี่นะ
คุณพี่เขาไม่ได้จ่ายตังค์นะคะ
เขาไม่ได้จ่ายตังค์นะครับ
อ่า
ไม่ใช่คือช่วงเขาบอกว่าคนที่เป็นช่วงเดือนเมษานะคะคือนั่นคือเราเป็นช่วงสุดท้ายรุ่นสุดท้ายพอดีค่ะเขาบอกรุ่นนั้นนะคะยังจ่ายแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่มีงบไม่มีอะไรเขาพูดแบบนี้
คุณป้า อืม ใครพูดอ่ะใครเป็นคนพูด
อันนี้ ใครให้ข้อมูลคะ
ทางเทศบาลคือไปสอบถามคือให้ ย่าเด็กๆไปถามนะคะเขาก็บอกว่ายังไม่มีงบยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เทศบาลอะไรครับ
อืม
เทศบาลสองพี่น้องคือ ไปติดโควิดอยู่ที่นั่นค่ะ
อืม เทศบาลสองพี่น้อง คือเดิมเนี่ยเขาจะส่งข้าวส่งน้ำให้โดยหลักนะโดยหลักก่อนนะ
ค่ะ
จ้ะ
ต่อมาเขาก็ไม่ส่ง นะครับไม่ส่ง
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ถ้าเทศบาลจะดูแลเองก็เป็นเรื่องของเทศบาล
ค่ะ
เป็นเรื่องของเทศบาลไม่ใช่สปสชเพราะสปสชไม่เคยจ่ายเงินค่าอาหารให้กับใคร
เขาบอกว่ามันเป็นเงินช่วยเหลือเหมือนกับว่าเขาไม่ได้
ยกเว้ น คือ
พอหลังจากที่ว่า
คุณสะอิ้งฟังแป๊บเดียวนะ
เราอยู่ตอน
คุณต้องฟังแป๊บหนึ่งนะ
ช่วงเป็นอยู่10 กว่าวันนะคะ10 กว่าวันนั่นคือเขาไม่ได้ส่งข้าวเราคือเราหากินเอง
เดี๋ยวพี่ฟัง แป๊บหนึ่งนะ
จ้า
สปสชเนี่ยเขาจะส่งอาหารให้ แต่ไม่เคยจ่ายตังค์เป็นเงินสดให้ใคร ต้องกลับมาตรงเกณฑ์นี้ก่อนนะทีนี้ถ้าพี่สะอิ้งบอกว่าเด็กๆไปถามเทศบาลบอกเทศบาลจะให้
จ้า
1,500 1,500 นี่ครั้งเดียวหรือให้ทุกวันหรือยังไง
คือหมายถึงว่าช่วงที่เราติดโควิดอยู่น่ะคือเขาจะช่วย 1,500 นะคะ ก็ติดอยู่10 กว่าวันนะคะ
1,500 เทศบาลพูดนะเทศบาลสองพี่น้องนะ
จ้า
ซึ่งผมก็ไม่เห็นว่าที่อื่นก็จะจ่ายแบบนี้เหมือนกันนะ
ก็ไม่เห็นได้นะคะพี่ถนอมต่างจังหวัด
ทีนี้ฟังเขามาพี่ไม่ได้ พี่ไปถามเทศบาลอีกทีหนึ่งไหมอะ
อืม
ไปมาแล้วค่ะ
ไปแล้วเทศบาลเขาว่าไงยังไม่มีงบ
เขาบอกว่าคนน่ะมันเป็นเยอะเขาก็ต้องจ่ายคนรุ่นแรกก่อนเขาพูดอย่างนี้
อืม
อืม ค่ะ มีพยายามหาข้อมูลอยู่นะพี่หนอมมีพยายามหาข้อมูลอยู่อย่างของคุณพี่ระบุก็คือว่าเมษานี่คือเมษาปีนี้ใช่ไหมก็คือเป็นรุ่นสุดท้ายที่
เทศบาลจะเอาเงินจากไหนมาจ่ายฮะ
ใช่ใช่
คุณพี่บอก
เมษาที่ผ่านมานะคะ
เอก็ยังไม่มีข่าวว่าจะจ่ายเป็นเงินสดนะพี่ถนอม
อืม อืม
อืม
เดี๋ยวนะคะ
เอ้าคุณจะ
ไอ้
ฮะ
คือน้องสาวแฟนนะบ้านเขาอยู่ขอนแก่นนะคะที่ชนบทนะคะ
อืม
อืม
คือ
ครับ
ค่ะ
เขาเป็นเขาหายได้3 วันเขาก็ได้เงินเลยคือทางโรงพยาบาลก็จะจ่ายเงินให้1,500ค่ะ
โรงพยาบาลเหรอคะ
โรงพยาบาลอะไรครับ
ชนบทค่ะ
ที่ขอนแก่น
จ้า
อืม
อืม
อันนี้ต้องถามคุณผู้ชมใน Facebook Live แล้วล่ะค่ะว่ามีใครได้รูปแบบนี้ไหม้
เอออันนี เราไม่รู้จริงๆครับผมไม่มีข้อมูลเลยคุณสะอิ้งครับไม่มีข้อมูลจริงๆครับพี่ครับทำมาถึงขนาดนี้เนี่ย
นะเดี๋ยวรับเรื่องไว้ก่อนถ้างั้นนะคะ อ๋อ เนี่ยคุณผู้ชมก็บอกอยู่ว่าน่าจะเป็นงบของอบตหรือว่าเทศบาลหรือเปล่าคะ
ถ้าจะมีมันก็เป็นเรื่องของท้องถิ่นที่เขาดูแลคนของเขาเองแต่ไม่ใช่งบสปสชเพราะสปสชในตามนโยบายรัฐบาลนี้ไม่มีก็แต่ส่งอาหารในช่วงแรกวันละ3
อืม ค่ะ
มื้อ
อ่าครบสามมื้อ
นะครับต่อมาเขายกเลิกตรงนี้เพื่อลดค่าใช้จ่ายลงมา
ค่ะ
นะครับจากไม่อั้นจนกระทั่งมาอั้นอยู่ที่หมื่นเท่าไหร่ 12,000
ก็ คืออาหารน่ะเดี๋ยวนะคะอาหารนะเขาส่งแค่
อืม
ช่วง2 วัน นะคะ 2 วันส่งอยู่2 วัน 3 เวลา
อืม เอางี้ครับพี่สะอิ้งครับไม่ผมไม่พูดต่อแล้วนะเพราะว่าผมไม่มีข้อมูลเรื่องนี้นะที่พี่โทรมาถามว่ายังไม่ได้ตังค์1,500เนี่ยนะถ้าพี่จะบอกว่าพี่จะไปรับจากอบตเทศบาลสองพี่น้องใช่ไหม
ค่ะ อืม
ใช่จ้า
อืม
เดี๋ยวทีมงานเราจะถามทางเทศบาลให้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงมีจริงหรือเปล่านะครับเรากล่าวอ้างไปเรื่อยๆเราก็ไม่รู้นะนี่ผมไม่มีข้อมูลเลยนะพี่นะเพราะว่าไม่มีเคยมี
ค่ะ อืม
จ้า
ประสบการณ์เรื่องนี้เลยไม่มีใครบอกว่าได้1,500ได้1,500ถ้าอยู่สองพี่น้องเลยได้1,500เดี๋ยวคนข้างเคียงก็ย้ายไปอยู่สองพี่น้องด้วย
ค่ะ
เกิดติดที่นั้นได้ 1,500
อ๋อ นะคะน่าจะแล้วแต่
โอเคนะพี่นะสวัสดีครับ
ทางเทศบาลและอบตเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม